ลองแล้วจ้าลองแล้วจ้า ลองแล้ว เฮ้เขียวปีเลย ไปเที่ยวกัน จะไปยากไร มีทุกรถอ่ะ อุ้ย
เฮ้ยมึงเร่งเร็วทำไม
ทำไมไม่แซงแล้ววะไม่แซงแล้วเนาะ
เดี๋ยวสู้เขาเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวบอกเร็วได้แค่นี้แหละพ่อ
พี่เขียวพี่เขียว
เร็วได้แค่นี้แหละพ่อ
คันเขียวเราแพงกว่ารถเก๋งนะ
แพงกว่าคันเมื่อกี้
แพงกว่า 20,000เอาตีไป 8,500 ยางอีก 1,200 ไงอะแดปเตอร์ โอ้เยอะ 70,000ได้มั้งเหรอหมดเนี่ย มูลค่า 70,000เนี่ยทำกันไปได้ พ่อแกบอก ไม่ต้องใส่วินล่างหรอกแกว่าไอ้สายพานวิ่งอ่ะเอาอย่างนี้ก็พอแล้ว เวลาเราเปลี่ยนสูบน้ำมันง่ายดิ แล้วก็เอาออกทั้งสองอันเลย อยากไปไหน ไปสตาร์ทเอาเลยนะไม่ต้องเอารถพ่วงข้างนะไปเก็บ ไปเก็บ พี่เอานี่ไปด้วยดิ หาแล้วจอดเลย
กว่าจะจอดกว่าจะออกพอดีอ่ะ
นี่ไงนี่ไง หนึ่ง อย่าลืมผ่อนคันเร่งไอ้ผ่อนเกียร์นะ จะงานเข้าอีก สงสัยต้องนั่งขับละมั้งลูกพี่ให้ ช่างโคกไฟทำละมั้ง ถ้านั่งขับมันก็อยู่ประมาณนู่น
แค่นี้ก็พอแล้ว
ฮะ
อย่างนี้ก็พอแล้ว สารพัดประโยชน์
มันยาวเกินไง มันก็ สั้นอีกประมาณ1.50 เมตรอ่ะ มันย่นเข้าไปอีกอ่ะ
มันก็ยาวทุกคันอะไร
อันนี้ยาวกว่านะ
ดูล้อสายเปล่าดูล้อที่สายเปล่าซ้ายขวา
มองไม่เห็น
เอามาจะพวกมือวะ
มองไม่เห็น ไม่ตายไม่ตาย ไม่ร้องไม่ตายหรอก เดี๋ยวใส่ท่อซิ่งอีก
อันนี้คือไกลสุดแล้วไปวิ่งไกลสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยเพิ่งจะวิ่งใช่ไหม
<laughs> วิ่งมาถึงแค่บายกี้ แล้ว <laughs> ก็กลับเลยตอนนั้นแหละ
ใส่อะไรมาตอนนั้นอ่ะ
มาเปล่าๆนี่แหละเอาไอ้คันโครงเก่าแหละ
อ๋อ
คันโครงเก่าอะไรมา เสร็จแล้วนะเหลือที่ของท่อนะ พอที่ของท่อได้ก็จบเลย พรุ่งนี้มะรืนอะไปเอา พรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้พี่ถ้าไม่ได้ไปไหน ทำสัก2 ชั่วโมง เดี๋ยวไปตาพญาเดี๋ยวไปเอาตังค์กดตังค์ให้พี่เลย วิ่ง test ครับวิ่ง test ทำเสร็จแล้วก็ต้อง test อีเขียวเหนียวซับ <laughs> อีเขียวเหนียวซับ เปลี่ยนพลขับแล้วคนละมือเลย
รถพ่วงไงมันต้องขับสองคน
ใช่เหรอ
รถพ่วงต้องขับสองคน
แต่ที่นั่งมันกว้างงี้นะ
ทำไมไม่เอาน้ำใส่มาในนี้ ขวดน้ำอ่ะ
ฮะผมก็หิวอยู่นู่น
ไม่ใช่พูดถึงอ่ะ
พี่เดี๋ยวจอดตรงนั้นนะผมจะเดินไปซื้อน้ำ <laughs> ตังมีเปล่าวะ ลืมตังก่อน ตัง เดี๋ยวตังมาตังมีเปล่า มี เอาตังมาอยู่ ไปครับไปนาครับพี่น้อง